สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆทำไอศครีมโอริโอหรือว่าไอติมโอริโอค่ะ วันนี้ก็จะทำในสูตรที่ง่ายที่สุดหาวัตถุดิบง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากก็คือสูตรนี้ไม่ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ บางคนหาวิปปิ้งครีมไม่ได้นะคะ ก็เลยจะมีอีกสูตรหนึ่งมาบอกเพื่อนๆ และสูตรนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะใช้เป็นนมข้นหวานค่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือนมโคค่ะ ใช้เป็นรสจืดค่ะ แล้วก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพด วัตถุดิบต่อไปก็คือโอริโอค่ะ ก็บีบให้เขาแตกสักเล็กน้อยค่ะ วันนี้ใช้สองซอง ซื้อมาซองละห้าบาทค่ะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ให้เราเตรียมเป็นภาชนะไว้ รินนมลงไปค่ะ นมสด นมโค จากนั้นก็เป็นนมข้นหวานค่ะ นมข้นหวานจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อัตราส่วนทั้งหมดปริมาณทั้งหมดเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็ไปดูไปจดกันได้ค่ะ ต่อไปก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดจะเป็นตัวช่วยแทนวิปปิ้งครีมค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็คนให้แป้งละลายค่ะ ตรงนี้ยังไม่เอาไปตั้งไฟนะคะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันก่อนค่ะ เมื่อเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาตั้งไฟค่ะ ไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ ก็ใช้ตะกร้อเหมือนเดิมหรือว่าใช้ช้อนก็ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยพอเขาเริ่มร้อนเนี่ยไอศกรีมของเราหรือว่าแป้งแล้วก็นมของเราทุกอย่างเนี่ยจะมีความข้นขึ้นค่ะ ตะกร้อที่อยู่ในมือก็จะต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็เริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวปิดแก๊สได้เลยค่ะ ความข้นเราจะเอาอยู่ที่เท่านี้ค่ะ และต่อไปค่ะเราก็จะมาเทใส่ในภาชนะ และเดี๋ยวให้เราเตรียมตะกร้อมือไว้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ตะกร้อมือในการตีไอศกรีมของเราค่ะ เราจะแช่ตู้เย็นแค่รอบเดียวเท่านั้น รอบเดียวใช้เวลา แปด ชั่วโมง จากนั้นก็จะนำมาจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ตรงนี้เนื้อของไอศกรีมของเราจะมีความละเอียดแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็จะต้องใช้ตะกร้อตรงนี้นะคะ ตีใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แต่แอดมินใช้เวลาตีแค่ ห้า นาทีเท่านั้นพอค่ะ เนื่องด้วยทำไมต้องแช่รอบเดียว เพราะว่าไอศกรีมโอริโอเนี่ย เดี๋ยวพอเราจับไปแช่ตู้เย็น ถ้าเราเอามาปั่นต่อโอริโอก็จะปั่นแล้วก็ละลายหายไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องตีให้ตรงนี้ละเอียดก่อน แล้วก็แช่ตู้เย็นรอบเดียว จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ตีมาจนครบเวลา ห้า นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไอศกรีมหรือว่าไอติมของเราใส่ลงในกล่องค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นกล่องพลาสติกค่ะ แล้วก็แช่เย็นทิ้งข้ามคืนไว้เลยค่ะ หนึ่งคืน หรือว่าเราทำตอนเช้าก็นับเวลาใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ แปด ชั่วโมงในการแช่ไอติมนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ โอริโอ โอริโอ เราก็ได้ทำการบีบๆไว้แล้ว จากนั้นเราก็จะเทโอริโอใส่ลงในไอศกรีมเลยค่ะ ต่อไปก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่จะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ถ้ามีฝาปิดก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีฝาก็ใช้เป็นแผ่นแรปเอานะคะ แต่วันนี้แอดมินมีฝา เดี๋ยวก็จะปิดฝาแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ตัดมาที่เช้าแล้วนะคะ ครบแล้ว แอดมินแช่ตู้เย็นไว้ทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งคืนค่ะ พอเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ เปิดฝา ออกมา ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเป็นที่ตักไอติมไว้ จะใช้เป็นช้อนก็ได้นะคะ ตักไอติมมีหลายแบบมากมาย ซื้อเอาค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็พยายามขูดๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาแข็งมาก ก็รอให้เขาละลายสักนิดสักหน่อย เมื่อได้แล้วก็เตรียมถ้วยไอติมไว้ค่ะ จากนั้นก็ ตักไอติมใส่ลงไป เดี๋ยวแอดมินก็จะตักทั้งหมดลงในถ้วยนี้ค่ะ เมื่อตักเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไอติมโอริโอค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สำหรับคนที่ หาวิปปิ้งครีมยากนะคะ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็อยากจะทำไอศกรีมรับประทานเอง แค่มีแป้งข้าวโพดก็สามารถที่จะทำไอติมได้แล้วค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้ และก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ